อ่ะอันนี้เป็นตอกติวนะครับ ตอกติว ติวนะครับ ตอกติวนะครับ อันนี้ตอกติว นี่ตอกเนื้อครับผม นี่เนื้อใต้ติวนะครับ เสียงละเอียดนะครับ สั่นง่ายครับผม สวัสดีครับผม นี่กำลังทำเส้นตอกนะครับ เส้นตอก ที่จะเข้าพรุ่งนี้ที่จะส่งพรุ่งนี้ นี่ครับผม กล้องโฟกัสว่ะ ครับผมนี่ ผู้ช่วยนะครับ นั่ง ช่วยเราตอกนะครับไม่ให้ผม รีดเส้นตอกอยู่ อันนี้เป็นตอกตอกเนื้อนะครับ ที่เข้าเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หรือท่านไหนที่สะดวกโอนก็โอนได้เลยครับผม โอนจองได้เลยครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน เสียงดีครับผม ผมฝากไว้ด้วยครับผม สนใจก็แอด เฟซบุ๊ก ได้นะครับ วินัยฉ่ำจันทึกครับผม ภาษาไทยนะครับ มีตอกหวานพรานกบนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ โทรได้ทุกเวลาครับผม สวัสดีครับ